เจ้ารู้จักกับบุรุษเมื่อครู่นั้นใช่หรือไม่ ข้าเคยเห็นเขาแค่สองครั้งเอง เจ้าเห็นมาสองครั้งหรือ ข้าได้ยินทุกอย่างที่พวกเจ้าพูดเมื่อครู่ เจ้าถึงกับกล้าที่จะยกโจเจ้ามือให้เขา แล้วยังกล้าแจกจ่ายสูตรยาประจำตระกูลให้เขาอีกด้วย ท่านพ่อ ข้าทำเพื่อตระกูลซูของพวกเรานะ เจ้าหมายความว่ายังไงกัน ท่านพ่อ ท่านไม่คิดหรือว่าเขาเกี่ยวข้องกับสำนักเซี่ยเฮ่อเหมือนจริงๆ ที่ข้าเสนอให้ขายสูตรยามี่รั่วก็เพราะเพื่อช่วยตระกูลซูของพวกเรานะ <laughs> ปกติเจ้าชอบไปเที่ยวซ่องทำแต่เรื่องชู้สาวและสารพัดวันๆวันนี้ข้าได้เปิดโลกทัศน์ข้าแล้วจริงๆ ไปเที่ยวซ่องทำแต่เรื่องชู้สาว ท่านพูดแบบนี้กับลูกสาวได้ยังไงกันเนี่ย ท่านพ่อ ข้าอยากเรียนการหลอมยานะ เงิน100,000ตำลึงทองนี่ทำให้ข้าเข้าใจถึงความสำคัญของครอบครัว เด็กสาวผู้นี้ต้องการเรียนรู้ทักษะการหลอมยาและสืบทอดความรุ่งโรจน์ของตระกูลซู ชูชิงต้องการสมุนไพร7 ชนิดเพื่อแก้คำสาป หากข้าทำยาแก้พิษได้ เขาจะได้ไม่ต้องเอาหินยาจากข้าไป ในที่สุดเจ้าก็โตขึ้นสักทีสินะ ท่านแม่ของเจ้าที่อยู่บนสวรรค์ต้องภูมิใจมากแน่ๆเลย ในกล่องนี้เป็นสูตรยามี่รั่ว ท่านพ่อ นี่ท่านมอบสูตรยามี่รั่วให้ข้าตอนนี้เลยเหรอ ใช่ วันนี้เจ้าทำให้ข้ามั่นใจจะมอบสมบัติสืบทอดตระกูลให้เจ้า นอกจากนี้แล้วเจ้ายังสามารถทำพันธสัญญาได้อีก ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้ามีพรสวรรค์ รับกุญแจดอกนี้แล้วไปที่ห้องเก็บสมบัติที่โจรหลังเก่าในเมืองหลวงเสีย ในนั้นมีหม้อยาในตำนานที่ท่านปู่ของเจ้าได้หลอมกันไว้เพื่อชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วนอยู่ อย่างไรก็ตาม หม้อยานี้มีจิตวิญญาณที่สามารถเลือกนายของมันได้ ไม่ว่าเจ้าจะได้มันมาหรือไม่ นั่นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ข้าเข้าใจแล้วท่านพ่อ ถ้างั้นท่านพ่อข้าขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เจ้าจะเที่ยวส่องใครก็ได้ แต่คนนั้นไม่ได้ ข้าไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเจ้า แต่เจ้าเป็นผู้สืบทอดของตระกูลซู ไม่สามารถถูกคนล่อลวงได้ ผู้สืบทอดตระกูลซู ท่านพ่อ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้า ข้าย่อมรู้ดี ข้าเองก็อยากอยู่ห่างเขาเหมือนกัน ตอนนี้มีหม้อยากับสูตรยาแล้ว วัตถุดิบสมุนไพรก็สามารถใช้สินสมรสของท่านแม่ซื้อได้ ดูเหมือนว่าจะต้องรีบไปเมืองหลวงเสียแล้ว เสี่ยวชิง ไปเก็บข้าวของพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปหมดกัน คุณหนู พรุ่งนี้เป็นเทศกาลซีซีพวกเราไปหลังจากจบเทศกาลได้หรือไม่เจ้าคะ เจ้าค่ะคุณหนู ก็จบตอนที่11ไปแล้วค่ะทุกคน ก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพจผู้แปลได้นะคะทุกคน วันที่12นะคะ เทศกาลซีซี คุณหนู นี่เป็นเข็มเงินที่ใช้สำหรับฝังเข็มและลมยาโดยเฉพาะนะเจ้าคะ เหตุใดข้าคิดไม่ถึงนะ หากยาของชูชิงหมด และข้าหลอมยาที่นี่ไม่ได้ ข้าก็แค่ฝังเข็มและใช้ยาจินทุยเสามาใช้บรรเทาการเขาได้นี่นะ ใช้เข็มเงินนี่คงไม่ดีแน่ ถ้างั้นจะใช้วัสดุอะไรมาทำเข็มดีนะ คนใจดำนั่นไม่ได้อยู่แถวนี้ แต่ทำไม หัวใจของข้ามีแต่เขาเต็มไปหมดเนี่ย ไม่ได้ ข้าต้องไปซื้อของระบายอารมณ์ซะแล้ว เสี่ยวชิง อย่าลืมเอาถุงเงินออกมาด้วยนะ อ่ะ เพื่อมีพระคุณ ท่านระวังหน่อยสิครับ ทำไมท่านมาอยู่ที่นี่ได้ ข้าแค่บังเอิญผ่านมานะ เพื่อมีพระคุณ ท่านจะไปที่ใดหรือ วันนี้เป็นเทศกาลซีซี คุณหนูอยากไปที่ถนนเจ้าค่ะ บนถนนมีอะไรหรือ อาเย่ พาข้าไปดูด้วยได้หรือไม่ เขารูปงามมากเลย รีบโยนถุงเงินทั้ง3ถุงของข้าให้เขาซะ ข้าให้5ใบ ข้าไม่ควรรับปากว่าจะมาเป็นเพื่อนเขาเลย เทพปีศาจ ข้าเทพปีศาจซะ เทพปีศาจ เทพปีศาจ การขว้างถุงเงินนี้อาจทำให้เขานึกถึงความทรงจำที่มีของเขาได้ ข้าต้องรีบหยุดก่อนจะเกิดหายนะ นี่นี่นี่ อย่าโยนพลาดมาทางนี้อีก ดูให้ชัดๆด้วยว่า นี่เป็นคนของข้าเชียวนะ หมายความว่าอย่างไง เจ้ามาอยู่ที่เมืองซวนเย่ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเมืองซวนเย่สิ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เขาเป็นบุรุษของข้า เอาใหม่นะคะ เขาเป็นบุรุษของข้า นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีคนกล้าท้าทายอำนาจของข้า ของเจ้าเมืองน้อยอย่างข้านะ ซูเย่ ที่แต่งหน้าหนาๆทุกวัน และพยายามชูบุรุษทุกวันผู้นั้นนะนะ คือซูเย่เนี่ย ใครกล้าโยนถุงเงินใส่คนของข้าอีกก็ ระวังมือของพวกเจ้าไว้ดีๆล่ะ เพิ่มมีพระคุณ ท่านพูดว่าข้าเป็นคนของท่านหรือ ท่านไม่ต้องคิดมากนะ ข้าแค่เพียงช่วยท่าน ไปตายซะ ก็จบตอนที่ 12 นะคะทุกคน ข้ายังอยากให้ท่านมีชีวิตอยู่ต่อไป หากเจ้าไม่ตายข้าก็สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้อีก ไปกันเถอะ กลับกัน ก็จบตอนที่ 13 นะคะทุกคน ก็ทุกคนนะคะ ขอบคุณเพจรูปแปลนะคะ เพจกาตุ่ยให้ใช้ Google แปลนะคะ ก็ทุกคนนะคะ สามารถไปกดติดตามกดไลค์เพจรูปแปลได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะทุกคนเจอกันตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย ก็โอเคค่ะ บ๊ายบายทุกคน ไปก็ตอนที่ 13 นะคะ รีบไปกันเถอะ จัดการแล้ว ผู้ที่อยู่ในเมืองหลวงค้นพบแล้วว่านายท่านอยู่ที่นี่ ถึงเวลากลับไปแล้วล่ะ ฮ่า พวกเราควรกลับไปตั้งแต่ 5 วันก่อน แต่ดูเหมือนว่านายท่านจะยังไม่อยากกลับไปสินะ นายท่านทำเช่นนี้เพื่อเห็นวิญญาณจริงๆ หรือเป็นเพราะเจ้าเมืองน้อยกันแน่ ระวังด้วย นายท่านมีความคิดเป็นตัวเอง <coughs> อ่ะหยุดวิ่งหยุดวิ่งก่อน ตอนนี้ข้าไม่มียาแล้ว ข้าจะกดจุดและฝังเข็มให้ท่านไม่ต้องกังวลนะ เพิ่มมีพระคุณ นี่เป็นพิธีลับโดยเฉพาะของท่านใช่หรือไม่ นี่ พวกมันอยู่ที่นี่จริงๆด้วย ระวัง เพิ่มมีพระคุณเพิ่มมันมาเพื่อฆ่าข้า หากเขาตายแล้วตรงนี้ก็มีคนมาฆ่าข้ามากมายอยู่ดี มันจะดีกว่าไหม หากท่านผู้มีคุณมอบข้าให้เขา ไม่ดี ไม่ดีเลยสักนิด